ที่เมืองบาเซิลแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ณ บ้านของกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์ ซึ่งจัดมาอย่างตลอดต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า แล้ว โดยกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์และครอบครัวได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระอาจารย์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับ และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย สาธุชนได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ นอกจากนี้นะครับ พระอาจารย์ยังได้นำทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องครับ